และนี่คือท่าไม้ตายที่ผมใช้ในการทำกำไร Bigshot ในช่วงที่สภาวะตลาดมีความผันผวนสูงมาก วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ฝากทุกคนกดติดตามในช่องของ Ball Goldricher ไว้ เพราะในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ผมจะมีไลฟ์อัปเดตแผนเทรดนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเทรดทองนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์แล้วเทรดซิ่งๆ มันๆ ไปด้วยกันนะครับ ในช่วงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ได้เลย แล้วเจอกันนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่กราฟกันได้เลยนะครับ ในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาก็ต้องบอกได้เลยว่า มีจังหวะนะครับอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณช่วงวันพุธที่ข่าวนอกกระดานเข้ามานะครับ ถ้าเกิดใครที่เทรดในช่วงวันพุธที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ บอกได้เลยว่ากราฟเนี่ยมีความผันผวนที่สูงมาก แต่ในระหว่างวันนะครับ และในระหว่างประมาณช่วงเย็นๆที่ตอนนั้นนะครับ เรากำลังไลฟ์นะครับกำลังแชร์แผนเทรดกัน กราฟมี volume ที่น้อยมาก แต่จนกระทั่งมีข่าวที่เกี่ยวกับทรัมป์แล้วก็เรื่องเฟดออกมานะครับ กราฟเองก็ได้มีการพุ่งตัวอย่างรุนแรงมากครับ ก็คือในจังหวะแบบนี้ นะครับ คือมีการพุ่งทีเดียวเนี่ยนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ พุ่งตัวมากกว่า 5,000 จุด ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยถูกไหมฮะ ซึ่งในวันนี้เราจะมา recap กันครับว่าในจังหวะแบบนี้ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่กราฟไม่ปกติเนี่ยจะต้องมีวิธีคิดอย่างไร แล้วก็ต้องมีวิธีการรับมือจัดการอย่างไรนะครับในสไตล์ของผมเองหรือว่า c b o n Goldricher เนี่ยนะครับต้องบอกว่าณตอนนั้นเองผมก็มีออเดอร์ที่ sell เข้ามา เพราะเนื่องจากกราฟไม่สามารถที่จะผ่านนะฮะในตัวของแนวต้านสำคัญตรงนี้ได้ ตอนนั้นเนี่ยผมจะเวลาผมดูกราฟ ผมจะดูจากการตีกรอบตรงนี้ แล้วดูว่ากราฟเนี่ยมันเริ่มมีการเบรกไปบ้างหรือยัง ซึ่งถ้าเกิดมันสัมผัสบ่อยๆ แล้วไม่เบรกนะครับ และตอนนั้นเองเนี่ยนะครับมี confirm ที่น่าสนใจนะครับ เราก็จะเข้าไป ซึ่งอันนี้เราก็ทำกำไรนะครับ เก็บ 2 TP กันปกติแบบไม่มีอะไรนะครับ ผิดสังเกตนะครับ เพราะตอนนั้นเราก็มองว่า เอ๊ะทำไม volume มันวิ่งน้อยจังนะครับ วิ่งน้อยมากๆ และในตอนนั้นเองออเดอร์ที่ผมรอจะ buy ก็คือเป็นโซน sniper ถ้าเกิดใครที่ติดตามในไลฟ์นะครับ ผมก็จะชอบใช้วิธีการเทรดด้วยโซน sniper นะครับ ที่ผมจะอัปเดตจากการ analyze นะครับ ทุกๆ เทคนิคที่ผมสอนใน Go to the Moon Class ทั้งหมดนะครับ ออกมาเป็นโซนนะครับ ในการเข้าเทรดตามโซน เข้าเทรดตามแผนแบบง่ายๆ ตอนนั้นผมตีไว้ประมาณราคา 3318 ตรงนี้ เพื่อที่จะรอ buy นะครับ 3318 ถึง 3315 ซึ่งกราฟก็ลงมาไม่ถึงนะ ผมก็โอเค ไม่เป็นไร แต่จนกระทั่งตอนนั้นเนี่ย ก็ลองไปกินข้าวดูฮะ จังหวะนั้นแป๊บเดียวเลยคือกราฟขึ้นมา คือจากราคาตีว่า 3320 นะ ขึ้นมาจนถึงประมาณ 3340 คือตกใจมากว่าเฮ้ยมันขึ้นมา 2,000 จุดได้อย่างไรนะครับมันไวมากคำถามคือแล้วณตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำการเทรดตอนนั้นอยู่เนี่ยต้องถามว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างตกใจกันไหมนะฮะหรือว่ารู้สึกยังไงกันลองพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้ด้วยตอนนั้นเองนะครับถามว่าเวลาเราเจอข่าวนอกกระดานเข้ามาแล้ว กราฟเนี่ยมี volatility ที่ผิดปกติ นะครับเราควรจะมีวิธีการรับมือจัดการอย่างไรเนี่ยตอนนั้นผมก็ได้ตีโซน sniper ไว้นะครับที่เป็นจุดแรกเลยที่ผมจะเข้านะคือราคา 58 ถึง 61 อันนี้เป็นจุดแรก นะครับที่หลังจากเราเก็บกำไรจากชุดนี้ไปแล้วก็ตกรถเห็นไหมฮะในสถานการณ์ของสัปดาห์นี้เนี่ยก็เจอหลากหลายรูปแบบมากซึ่งผมก็ตกรถก็คือ ตัวกราฟไม่มาเอาราคาก็ตกรถตรงนี้ไปแล้วเราก็รอมาเข้าที่บริเวณตรงนี้แทนนะครับที่เป็นจุดบริเวณโซน sell ผมก็จะใช้เป็นสีแดงแบบนี้ซึ่งเชื่อไหมครับว่ากราฟเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ นี่แท่งเดียวเลย M5 อันเนี้ยผม stop loss ไปที่ 600 จุดทันทีโดยปกติเวลาผมเทรดด้วยโซนด้วย setup ของโซน sniper เนี่ยผมก็จะ stop loss ไว้ที่ 600 จุดนับจากราคาแรกที่ราคามาถึงอันนี้ไวมากจริงๆนะสถานการณ์หน้างานจริงผมก็ stop loss ไม่ทันนะครับตั้งไม่ทันนะแต่ว่าตอนที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยเราใช้วิธีการ close all หรือว่าใช้ปิดคำสั่งจำนวนมากเพราะถ้าไม่งั้นเราลังเลเนี่ยกราฟมันมีโอกาสที่จะไปถึงไหนไม่รู้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยจุดโซนผมก็ใช้วิธีการวางโซน sniper sell ถัดไปฮะที่ราคา336 3368ก็คือตรงนี้68ถึง71นี่สังเกตไหมครับว่าจุดที่ผมให้เนี่ยจุดที่ผมเข้าเป็นตัว sniper เนี่ยมันจะมีระยะความห่างกันเสมอนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่พอหลังจากเราได้อยู่ในตลาดแล้วเห็นพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเจอข่าวนอกกระดานเข้ามา แล้วเราใช้วิธีการ follow buy ไปตามแนวโน้มซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกบางคนอาจจะเลือกใช้ว่าโอเคตอนนี้ DXY เทหนักมากข่าวออกมาเป็นแบบนี้ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าสำหรับเรื่องข่าวเนาะนะครับข่าวเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการวิ่งของราคาเพียงแค่ในระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับกราฟมีโอกาสที่จะเป็นไปตามเทคนิคได้ในระยะยาวที่มากกว่าดังนั้นใน choice ที่กราฟมันเกิดความผิดปกติแบบนี้ผมจึงไม่เลือกวิธีการ follow buy ตามข่าวแต่จะใช้วิธีการหาจุดกลับตัวของกราฟ จริงอยู่หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันจะเป็นการสวนเทรนด์หรือเปล่านะครับการหาจุดกลับตัวเนี่ยโดยความหมายเนี่ยนะครับโดยรูปแบบมันก็คือจุดมันก็คือคล้ายๆกับการสวนเทรนด์อยู่แล้วแต่เราจะมาหาจุดที่มีนัยสำคัญที่มีโอกาสทางสถิติว่ากราฟจะสามารถกลับตัวที่บริเวณตรงนี้ ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจึงเลือกเป็น choice ว่า เราจะเข้าเทรดด้วยจุดกลับตัวเท่านั้น นะครับ จุดกลับตัวเท่านั้นนะครับ บางคนบอกเฮ้ยแล้วทำไมไม่ follow ไปเลย ตอนนั้นเองเนี่ยมันวัดกันว่าสติและการเลือกใช้ setup เนี่ยของแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรา follow ก็มีความเสี่ยง เพราะถ้าเกิดกราฟสะบัดนิดเดียวมันก็ไปละ 5-600 จุดถูกไหมฮะ และในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราหาจุดกลับตัว อีกในมุมมองหนึ่งมันก็เหมือนการสวน มันก็มีความเสี่ยงเท่ากัน ไม่ว่าเราจะสวนเทรนด์หรือไม่ว่าเราจะ follow ไปตาม volume มันมีความเสี่ยงเท่าๆกัน และความเสี่ยงแบบไหนล่ะ ที่เราจะเลือกใช้นะครับในหน้างาน ซึ่งณตอนนั้นผมเลือกที่จะใช้วิธีการหาจุดกลับตัว ด้วยการเทรดแบบโซน sniper โซนนี้เปิดมาอันแรกผมโดน stop loss ก่อนเลย และโซนต่อไปคือราคา 68 ถึง 71 นะครับ นี่คือโซน sniper ที่ 2 ของผมนะฮะหลังจากที่กราฟมันมีการวิ่งที่ แรงมากเร็วมาก แต่ช็อตนี้นะครับ เราก็เก็บมา 1 TP TP 1 ผมจะเก็บที่ 400 จุด นับจากราคาแรกนะครับ อันนี้รู้สึกว่ารับครบทุกไม้เลยนะครับ ก็จริงๆ ชุดนี้ได้ไปประมาณ 5-600 จุดนะครับ แบบนี้เลย คือสวยงามมาก นะครับ และต่อมาพอหลังจากเก็บตรงนี้ อันนี้ผมต้องบอกแบบนี้ เนื่องจากเรากำลังสวนกับแรงกราฟ เราต้อง เก็บสั้น คือผมคงไม่กาวว่า กาวคือแบบว่าโลภเลยนะ เก็บเข้าตรงนี้ไปไส้แล้วคาดหวังว่ามันจะลงมา swing low เดิมเลย ผมคงไม่ทำแบบนั้นนะฮะ เพราะเรากำลังสวนกับแรงของกราฟอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดมัน มีการย่อตัวลงมาอย่างน้อย 400 จุด 500 จุด หรือ 600 จุด ผมก็โดดแล้วนะครับ โดดแล้ว เพราะเราหาจุดกลับตัว และในจังหวะที่ volatility หรือว่า volume ของกราฟ มันมีความวิ่งแรงมากๆนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมก็ปิด TP ไปนะครับ พอเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ย ต่อมามันจะมีอีกโซนหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นโซน DZV Zone ตัว DZV Zone ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Daily Zone Volatility นะครับ ที่ใช้เป็นการบอกจุดกลับตัวของกราฟแบบรายวันนะครับ เป็นการตีโซนที่บอกค่าความผันผวนของกราฟ ที่มีโอกาสจะเกิดการกลับตัวแบบรายวันนะครับ อันนี้ก็สามารถเอามาเป็นตัวใช้ในการเทรดแบบที่ดีมาก ๆ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ติดตั้งเครื่องมือ DZV กับผมเนี่ย ผมก็จะมีคู่มือวิธีการใช้งานแบบละเอียดให้นะครับ อย่างเช่นวันนี้มันมาถึงโซนที่ 2 วิธีการคิดของโซนที่ 2 อันนี้ผมพูดแบบเป็น Secret เลยนะฮะ ว่าทำไมตรงนี้เนี่ยมันถึงมีความน่าสนใจ ซึ่งหลังจากที่เราเก็บตรงนี้มาแล้วเนี่ย โซนตรงนี้เราตีรอล่วงหน้าไว้เลยว่า 3372 ถึง 3375 นี่คืออีกโซนหนึ่งที่เราสามารถเข้าได้ แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูตามหน้างานกันว่า พอตอนที่กราฟมันมาถึงแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ กราฟมาถึงไวมาก นะครับสำหรับโซน DZV เก็บตรงนี้เราเก็บ TP1 จากโซน Sniper ไปแล้วของผมนะฮะ ต่อมาเนี่ยคือ DZV แปลว่าพี่ๆที่อยู่ใน commu Goldricher อ่ะเราได้เทรดด้วยโซน Sniper อยู่แล้ว หรือนักเรียนใน Go to the Moon Class อันนี้ผมอัปเดตให้ real time อยู่แล้ว แต่สำหรับพี่ๆที่อยู่ทั้ง commu ด้วยเรียนในคลาสด้วย แล้วมีเครื่องมือที่ชื่อว่า DZV Zone อันนี้เป็นเครื่องมือฟรีนะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีเทรด แล้วก็ฝากเงินเข้ามาตามเงื่อนไขก็รับเครื่องมือตัวนี้พร้อมวิธีการใช้งานจากผมไปได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น use case ที่อยากจะมาแชร์ว่าพอหลังจากที่กราฟมันมา เรียกว่ามารับไม้ตามโซน DZV แบบครบแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อันเนี้ยกราฟลงเยอะและลงเร็ว คือลงเยอะที่สุดของทุกๆบรรดาโซนที่ผมเข้าไปก่อนหน้านี้เลย เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่ากราฟมันจะผันผวนเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดณหน้างานตอนนั้นเนี่ย เรามีสติ เรามีหลักการเรามี setup ที่เราเทรดเรายึดมั่นอยู่แล้ว เราก็สามารถจะทำกำไรจากความผันผวนแบบนี้ได้เช่นกัน แต่สำคัญสำคัญสุดมันไม่ใช่ว่าเทคนิคอะไร แต่สำคัญสุดว่าในหน้างานตอนนั้นเรามีสติมากน้อยขนาดไหนต่างหาก ทุกคนพอเห็นภาพใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจากโซน 2 ของ DZV มันมีการย่อตัวลงมาเยอะที่สุดภายในระยะเวลาไวมากนะฮะจาก 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับตอนช่วงนั้นเป็นเวลาไม่กี่นาทีนะฮะแป๊บเดียวมีการปรับตัวลงมาครับ จาก 3377เนี่ยลงมาคือ 4,100 จุด ก็คืออารมณ์ประมาณว่าขึ้นไปเท่าไหร่ ลงมาแทบจะเท่านั้นเลยนะครับถามว่าณตอนนั้นตอนที่มันลงมาเนี่ยนะครับผมตัดสินใจอย่างไร ต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดเรา bias กับข่าวเนาะบางคนอาจจะเนี่ยมันย่อมาแล้วกด buy กด buy เพื่อมันขึ้นต่อกด buy เพื่อมันไปต่อ แต่ณตอนนั้นเนี่ยเราแค่ต้องรอดูกันว่า เอ๊ะ ถ้ามันจะลงต่อ มันจะลงต่อได้ขนาดไหน และถ้าเกิดกราฟเขาไม่ลงล่ะ มีโซนอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าอย่างอันเนี้ยผมก็จะมีการเล็งที่เกิดจากการตีโซน sniper ไว้อยู่ที่ราคา ตอนนั้นคือต้องการราคา 37 นะฮะ 41 ถึง 37 นะครับ ตรงนี้ที่ผมต้องการนะ ซึ่งอันนี้กดไม่ทัน <laughs> ตามหน้างานนะ ตอนนั้นนะคือกดไม่ทัน แต่ตอนนั้นมันมี DZV โซนที่ 1 ไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะขยี้นะครับ แล้วก็ขยายให้ทุกคนได้เห็นภาพเรื่องของ DZV นิดนึงว่าทำไม DZV โซนเนี่ยมันถึงมีการกลับตัวแบบนี้ได้ คือ DZV เนี่ยมันถูกยกมาจากหลักการที่ชื่อว่า Standard Deviation หรือว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอาแบบภาษาหมูปิ้งเข้าใจง่ายๆเลย โดยปกติเนี่ยใน volatility ที่กราฟถ้าเกิดมัน sideway แล้วอยู่ในค่าความผันผวนในปกติเนี่ยจริงๆเราสามารถเล่นกับโซน 1 เป็นรายวันเนี่ยอันนี้คือชิลมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่กราฟมันฉีกออกจากโซน 1 ไปที่บริเวณโซน 2 โซน 2 เนี่ยนะครับความหมายก็คือโอกาสที่กราฟเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะน้อยมาก โซน 2 มีโอกาสที่จะกลับมาที่โซน 1 สูงถึง 85% ตามหลักทางคณิตศาสตร์นะครับโอกาสความเป็นไปได้คือมีโอกาสที่การที่กราฟวิ่งจากโซน 2 แล้วลงมาที่โซน 1 โอกาสคือ 85% และโอกาสที่จะขึ้นต่อไปหาโซนที่ 3 เนี่ย คือ 15% ณวันนี้เราเป็นเทรดเดอร์ณวันนี้เราเป็นนักเก็งกำไรคำถามที่น่าสนใจคือเราจะเลือก เทรดในฝั่งไหน เราจะเลือก bet ในฝั่งไหนหรือเราจะเลือกในการเดิมพันในฝั่งไหนถ้าพูดภาษาเข้าใจง่ายๆเห็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะ กล้า sell ที่โซนบริเวณ DZV โซน2และสุดท้ายมันก็กลับมาจริงๆตามโซนที่มีนัยสำคัญคือจากโซน2นะครับโอกาส 85% ทาง คณิตศาสตร์และก็ทางสถิติที่มันเป็นไปได้มันเลยมีการปรับตัวลงมาแบบนี้ นะครับทันที นี่เลยเป็นช็อตที่ ทำซ้ำได้เป็นช็อตที่กราฟวันนั้นลงมาเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่กราฟมันมีการวิ่งด้วย volume แบบผิดปกติมันขึ้นไปปุ๊บมันชนโซน2แล้วมันลงมาไวมากนะครับแต่สำคัญสุดนะตอนนั้นมันก็คือสติครับสตินะและสุดท้ายในออเดอร์นี้ผมก็กดราคา buy ไม่ทันนะครับในราคาที่ต้องการนะแต่มันเด้งพอดีเลยตรงโซน sniper buy ผมนะครับมันเด้งพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่สุดท้ายกดตรงนี้ไม่ทันแต่เนื่องจากเฮ้ยกราฟมันสามารถปิดเป็น price action นะครับซึ่งก็เป็นความรู้พื้นฐาน basic นะครับอันหนึ่งนะเป็นเรื่อง price action คือศาสตร์การอ่านแท่งเทียน แล้วกราฟมันมี price action ที่ปิดเหนืออยู่บนโซน DZV ผมจึงเลือกที่จะ buy ต่อนะครับที่บริเวณราคาประมาณช่วงนี้ นะครับราคา 3344 ตรงนี้พร้อมกันกับพี่ๆน้องๆใน Community Goldricher นะก็เลยได้ buy ตรงนี้มาและเก็บ TP อยู่ที่ราคา 3354 นะครับจริงๆมีอีกอันนึงที่ผมต้องการคือราคา 3358 แต่ไปไม่ถึงนะไปประมาณ 57 กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยผมเนี่ยลองมาให้ทุกคนได้เห็นนะ จังหวะกราฟพุ่งไปอันนี้ตกรถไม่มีไม้ตรงนี้ไม่ sell มา sell ตรงนี้ครั้งแรกคือโซน sniper ต่อมาคือโซนอันนี้โซน sniper อันแรกแพ้อันนี้ชนะเก็บ3 TP และ buy เก็บอีก2 TP นะครับสิ่งที่ผมจะบอกในวันนี้คืออะไรมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเทรดแล้วมันบวกเยอะแค่ไหนแต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเกิดณวันนี้ทุกคนมีสติ มี setup การเทรดที่พร้อมมีระบบนะครับในการสร้างความมั่นใจการเทรดตามหน้างานเนี่ยไม่ว่ากราฟมันจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนก็ตามทุกคนจะสามารถอยู่กับตลาดนี้ได้ทุกคนจะสามารถเมื่อตลาดจบเกมแล้วหรือจบวันแล้วเราจะเปลี่ยนจากผู้แพ้เนี่ยเป็นผู้ชนะได้นั่นเอง นะครับและนี่ก็คือตัวโซน sniper และวิธีการทำกำไรนะครับเป็นท่าไม้ตายนะครับแล้วถ้าเกิดวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด พาทุกคนนะฮะไปดู บรรยากาศนะใน Discord นะครับนิดนึง นะครับเปิด Discord ให้ทุกคนได้เห็นว่าณตอนนั้นตอนที่เวลาเราเข้าเทรด นะครับในช่วง timing ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง มันไวมากนะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้เปิดให้ดูนะครับเป็นการอ้างอิงให้ทุกคนได้เห็นภาพพร้อมกัน นี่อันแรกมาเนี่ยนะฮะราคา 58 ที่ผมบอกอันแรกผมโดน SL และนี่คือโซน 2 อัปเดตต่อเนื่องกันเลยคือ4ทุ่ม20 3368ถึง3371 นะครับ เก็บ 1 TP เห็นไหมเก็บได้ 1 TP สำหรับผมนะ 1 TP ก็บุญแล้วในจังหวะ volume ผิดปกติแบบนี้ นะครับ แล้วก็ให้โซนไว้ล่วงหน้านะฮะที่รอกราฟมาถึงนะครับ สุดท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้เก็บ TP ไป แต่ช็อต buy เนี่ยผมให้เป็นห้องนี้ เป็น order buy now sell now ก็คือห้องนี้ เนี่ยเวลาผมให้ผมก็จะมีออเดอร์ buy 3344 TP แบ่งเก็บ SL แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเฉลี่ยออเดอร์เฉลี่ยไม้ในการเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะใน Discord อันนี้โซน sniper ล่าสุดนะฮะ อันนี้ผมถ่ายในตอนวันกลางคืนช่วงวันพฤหัส นี่โซน sniper buy นี้เป็นช่วงไลฟ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆที่ อยู่ใน Goldricher Discord ของผมเนี่ย ผมก็จะอัปเดตโซน sniper ทั้งวันนะครับ นี่คือที่มาที่ไป และถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้อยากแค่ว่า เฮ้ย อยากจะ เทรดแต่ในไลฟ์อย่างเดียว อยากจะเรียนรู้วิธีการสร้างโซน sniper อยากจะได้เทรดในจุดเข้าเดียวกันกับผมเนี่ย ก็สามารถเข้ามาจอยกันใน Community Goldricher Trading นะครับ หรือว่ามาเรียนรู้กันนะครับในหลักสูตรของผมที่ชื่อว่า Go to the Moon Class มีแค่หลักสูตรเดียวนะครับ 40 เทคนิค 40 บทเรียนที่สอนให้ทุกคนสามารถเทรดตั้งแต่เริ่มต้น จนได้setup เทรดในการเข้ามาเทรดในตลาดนี้ได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาได้ตลอดนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามกันไว้ บอกได้เลยว่า ถ้าเกิดวันนี้คุณชื่นชอบในการเทรดทองเนี่ย ผมชอบมาก ๆ กับเทคนิค sniper เพราะมันไม่ต้องดูอะไรเยอะ รอตีโซนรอไว้ รอให้กราฟมาถึง แต่secret ของมันคือ อะไรคือวิธีการตีโซนที่แท้จริง เพราะจุดเข้ามันมีให้เล่นเยอะมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากเข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน อยากเข้ามาจอยใน community ด้วยกันนะครับ ก็สามารถทักที่ Line แอดของผมนะครับ @bongoricher เดี๋ยวผมจะส่งโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ หรืออยากปรึกษาพูดคุยกันก่อน ทักมาได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน community นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ